ลูกพี่ครับ
ครับอะไรหัวหน้า
หนวดกุ้งหรือสะพานลำโพงนี่มันคืออะไรครับ
หนวดกุ้งอยู่กับกุ้งนั่นใช่ไหม
ไม่น่าใช่ครับหนวดกุ้งที่แบบเกี่ยวกับลำโพงครับ
เหรอ เกี่ยวลำโพงแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอีกนะ
กับสะพานลำโพงครับ
สะพานลำโพงโอ
มันคือตรง้ไหนครับ
ตรงที่มันโค้งๆเนี่ยเห็นไหมตรงโค้งๆมันเป็นสะพานเห็นไหมนะ
นี่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่โค้งโค้งบนสะพานนี่เขาเรียกว่าสะพานลำโพง
แล้วถ้ามันตรงเหรอครับ
ถ้ามันตรงเหรอก็ทางตรงไม่ใช่สะพานเขาเรียกว่าหนวดกุ้งแล้วแต่ช่างเรียกนะครับกระท่อมบางคนก็เรียกหนวดกุ้งบางคนก็เรียกว่าสะพานลำโพงบางคนก็เรียกว่าฟิวลำโพงแต่ละคนจะเลือกเหมือนกันใช้ศัพท์ไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ แล้วมันมีหน้าที่อะไรครับ
มันรับหน้าที่รับเสียงจาก power
ครับ
ไปหาวอยอยู่ข้างในกระท่อมเนี่ยตัวนี้มันถือว่าอุปกรณ์ที่สำคัญมากนะกระท่อมเนี่ย
อ๋อ
ทำไมเขาไม่เอาสายไฟต่อลำโพงเลยล่ะกระท่อมเพราะว่า หนวดกุ้งมันสามารถยืดหยุ่นได้เวลายืดหยุ่นตลอดเนี่ยคือเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญเลยหนวดกุ้งก็มีหลายราคาหลายแบบหลายรุ่นหลายขนาดเหมือนกัน
ครับ ครับ
อย่างตัวเนี้ยก็เป็นไวตัวเล็กเดี๋ยวลำโพงเล็กก็หนวดกุ้งประมาณนี้ก็พอเห็นไหมอย่างตัวเนี้ย ราคาถูกลงมาอีกหนวดกุ้งก็เป็นประมาณนี้ก็พออย่างประมาณเนี้ย
อ๋อ ครับ
อย่างพวก21นิ้วเห็นไหมเราก็ลองดู21นิ้วก็อันนี้เป็นหนวดกุ้ง21นิ้ว อย่างเช่นหนวดกุ้งเนี่ยมีหลายราคาครับอย่างม้วนเนี่ยพี่ก็ซื้อมาประมาณหลายหมื่นอยู่ม้วนเนี่ยเพราะเป็นหนวดกุ้ง21นิ้ว
ครับ เป็นหมื่นเลยเหรอครับ
เป็นหมื่นหนวดกุ้ง21นิ้วขดหนึ่งว่ามัน100
โอ้โห
เมตรไงแล้วก็ความละเอียดของสายมีส่วนสำคัญมากอย่างกระท่อมเพราะว่าเวลามันทำงานเนี่ยมันอยู่อย่างนี้นะกระท่อมหนวดกุ้งมันอยู่อย่างนี้ตลอดเลยนะอยู่ลำโพง
ครับ อ๋อมันต้องขยับตลอดครับ
ขยับตลอดเนี่ยเขาเราใช้เรียกใช้หนวดกุ้งที่ดีถ้าหนวดกุ้งไม่ดีปุ๊บก็มีการขาดไฟออกมาได้อย่างของไอ้บ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาใส่เห็นไหมเขาเรียกว่าใส่ท่อหดใส
ครับครับ
เพื่ออะไรเพื่อเวลามันเด้งไปเด้งมาจะไม่เกิดฝอยไง
อ๋อ
ถ้าอย่างเงี้ยเด้งบ่อยๆไปมันก็เกิดฝอยเกิดมีอะไรแตกออกมามันนี่กระท่อมเนี่ยเป็นฝอยเล็กแตกมาประมาณนี้อันนี้ของเป็นยีเบียดนิ้วเห็นไหมเนี่ยมันจะเด้งอย่างนี้ตลอด
อ๋อ
แต่เป็นพวกเส้นกลางมันก็เส้นเล็กลงมาอันนี้ก็ราคาถูกลงมาคือมันก็เส้นเล็กก็ถูกลงอ่ะแต่พี่เรียกใช้ของแพงทั้งหมดไม่ว่าเป็นนกกุ้งเล็กนกกุ้งใหญ่ก็ซื้อของแพงทั้งหมด
ครับ ครับ
มันจะมีราคาที่ถูกกว่านี้กระท่อมจะเป็นแบบฝอยมากกว่านี้แข็งมากกว่านี้ตัวนี้ยิ่งแข็งยิ่งยืดหยุ่นไม่ดีเสียงไม่ดีเหมือนกันตัวนี้ก็มีผลต่อเสียงเหมือนกันนะกระท่อม
อืม อ๋อ มีด้วยเหรอครับ
มีดิถ้าเอาเส้นเล็กมาใส่ลำโพงใหญ่มันก็คือเสียงวิ่งตามไม่ทัน
เหมือนมันส่งเสียงผ่านไม่ทันใช่ไหมครับ
ใช่ส่งจังหวะไม่ทันอาจจะทำให้มันขาดได้แล้วก็ตัวนี้เรามาที่สำคัญอีกก็คือฟิวลำโพง
ครับ
บางคนทำไมตัวกุ้งขาดบ่อยจังตัวนี้มันเป็นฟิวลำโพงเวลาเราวัดเกินมาเปิดแบบโหดๆมาเงี้ยตัวนี้ช่วยขาดก่อน
ครับ
เนี่ยอย่างลำโพงเบสเนี่ยจะชอบตัวกุ้งขาดเพราะว่าคือลำโพงแต่ละตัวมันทำงานคนละที่นะกระท่อมเช่น21นิ้วเราทำนุ่มลึกลำโพงก็เด้งแรงเปิกเปิกแรงเงี้ยแรงไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ทำให้หนวดกุ้งหรือวอยมันรับไม่ได้ แล้วก็มันก็ขาดเพราะว่ามันเป็นฟิวสำรองให้เราไงคือฟิวขาดปุ๊บลำโพงก็ไม่ดังแล้วลำโพงก็จะใช้งานทนแต่ถ้าเราใส่หนวดกุ้งใหญ่ขึ้นตายเป็นตายใช่ไหม
อ๋อ อ๋อคือปล่อยเท่าไหร่มันมาเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ตายเป็นตายวอยขาดอะต่อไปเนี่ยถ้าหนวดกุ้งใหญ่ขึ้นเขาจะคำนวณมาให้พอดีกันในกระท่อมคำนวณมาให้พอดีกันเช่น
ครับครับ
power เหมือนกัน power เห็นไหม power แต่ก่อนมีฟิวเห็นไหมมีฟิว
ครับ
ก็ว่า power ไม่แรงมันชอบขาดพี่ก็ไม่มีฟิวใช่ลำโพงขาดก็ว่า
ถอดออก
power แรงเกินเนี่ยเห็นไหมมันต้องจูนให้เข้ากันก็ได้สับตรงเนี้ยอยู่ที่คนเปิดด้วยคือตู้ทุกอย่างลำโพงทุกอย่างอย่างเนี้ยลำโพง
ครับ
mid low เนี่ยก็ต้องให้มันเปิด mid low
ครับ
เลยไปเปิดกระเดื่องก็ไม่ได้เพราะว่าความถี่อยู่ตรงเนี้ยใช่ไหมล่ะเปิดได้แค่นี้อย่างนี้เสียงกลางเนี่ยก็เป็นลำโพงเสียงกลาง
ครับ
เราจะไม่สามารถตะบี้ตะบันเป็นเบสได้ถ้ามันทำงานหนักเกินไป หรือหนักจนรับไม่ได้หนวดกุ้งก็ขาดก่อนสัญญาณเตือนครั้งแรกสัญญาณเตือนครั้งที่2เราว่าหนวดกุ้งมันน้อยแล้วก็เพิ่ม2นั่นแหละก็บอยขาดต่อไปเป็นสัญญาณเตือนของมันที่มีสำหรับตัวลำโพงหนวดกุ้งนี้ส่วนมากก็จะขาดอยู่กับลำโพงเบสมากกว่า แต่ตอนนี้ลำโพงเบสหนวดกุ้งไม่ขาดนะกระท่อม เนี่ยตรงนี้จะละลายทั้งหมด
มันร้อนเหรอครับ
มันร้อนละลายทั้งหมดเนี่ยละลายทั้งหมดเลยลูกยางอะไรละลายหมด เนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้เพราะมันร้อนจัด
ครับ
คือความร้อนของ power มาลำโพงก็เยอะอย่างตัวนี้คนเสพความดังมากดังเล็กน้อยเนี่ยเขาไม่ว่าดังนะกระท่อมต้องเปิดจนเครื่องระเบิดเขาแค่ว่าดังเหมือนพี่เปิด
แล้วถ้าเอาหนวดกุ้งใหญ่ๆอย่างนี้ไปใส่ดอกกลางที่ใส่เล็กๆมีผลไหมครับ
ก็ใส่ได้เหมือนกันแต่เป็นที่ว่ามันเป็นฟิลไงคือสมมติว่าลำโพงนี้300ในกระท่อมเอาดอกกุ้งราคา600ไปใส่เนี่ยลำโพงก็แพงขึ้นคือมันจำเป็นโดยไม่ใช่เหตุไงเข้าใจไหม
ครับ
เขาก็เลยใช้หนวดเล็กแล้วก็น้ำหนักกระดาษเนี่ยมีผลสำคัญมากกระท่อมยิ่งใส่หนวดกุ้งหนักเท่าไหร่น้ำหนักกระดาษยิ่งเยอะเท่านั้นเพราะว่าพวกเสียงกลางเนี่ยเขาต้องการให้กระดาษมันเบามันพิ้วไง
อ๋อ ครับ
เวลาเสียงออกมันจะพิ้วออกไปเลยถ้าคอมหนักๆเหมือนเบส21 นิ้วบางๆดอกเรากดมาลงนั่นกระท่อมนั่นแหละ
ครับครับ
นั่นเขาใช้ก็เสียงเบสเขาไม่ต้องการรายละเอียดเสียงอะไรมากมายเหมือนเสียงกลางแต่ประมาณนั้น
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
เข้าใจแล้วโอเคตามนั้น